นี่ดูปลา
จมูกนี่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 เต่าจมูก
นี่ปลา
นะ
นู่น
ไหนพอหาตรงนู่นคืออะไร
นู่นลามั่งนะใช่ลามั่งปะ
ไหน โอ้จิงโจ้
ใช่
เออ
ไหนจิงโจ้เธอ
นู่นน่ะนอนอยู่นู่นน่ะ
ไกลเลย
เออจิงโจ้
เขาบอกจิงโจ้ชอบต่อยคน
เออเดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆไหนเนี่ยหาตะภาพก่อนนี้ ตะภาพจมูกอ่ะนู่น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 
มีแต่ปลานิล
โอ้
นี่
ยอุ๊ย
อืมอืม
ทับทิมเหรอ ไอ้ยพอจิงกา
<laughs> พอตกใจตะกาย เฮ้ยแต่ทำไมตะไอ้แรดนี่ว่าไม่ใช่ทับทิม
ตกใจหมด
เหรอ
แรดเผือกเนี่ย
เออเหรอ
หัวลูกโหนกอ่ะ
อ๋อ
ภาพนี่
อ๋อหัวหนุ่มหก
เออ
ลูกพอกิ้งก่าเขาไม่เล่นกันเลยเขาไม่รู้สึกเลย
เอาเข้าไปนู่นเลยดูจิงโจ้เนี่ยพอไปดูจิงโจ้ป่ะ
ไปดู
อืม นกพิราบมันเนี่ย
นกหงอนเมื่อกี้นี่
อืม
นั่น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 เนี่ยนกอ่ะ
อืม
ในตัวเองถ่ายใกล้ๆอะนกมันอยู่
อืมอืม
อ่ะดึงดิ
จระเข้ มาดึง
โอ้จระเข้แก
ไม่ออก
อืม
เราติดป้ายว่าจระเข้
ดึงไปค่ะดึงนั่นจริง
เอาตายห่า
เอาเราพาลูกมากินในเข้ปะ
แล้วกลัวแล้วเป็น กลัวด้วย จระเข้น้ำเค็ม
พาพอมากินในเข้
นี่นี่นี่
เค็มเค็ม เข้น้ำเค็มไหนอ่ะ
ขนลุก
อันนี้จิงโจ้น้อย
เขาบอกขนลุก
ไหนอ่ะ
จิ๋วจิงโจ้แดง
จิงโจ้แดง ไหนอ่ะ
นี่ฮะ
ไอ้ยานี่เขามีหลุมอยู่ไม่ให้มันโดดขึ้นมาเนี่ย นี่น่ะนอนอยู่ตัว
มันกระโดดสูง
เขามีหลุมเขาไม่ให้มันกระโดดหรอก
จิงโจ้แดงกับจิ้วจิ๋ว จิ้วจิ๋ว
เพราะ
จิ้วจิ๋ว
จระเข้อาบแดด
ไหน
นู่น ดูนอนเกยดิตัวเอง
อู ของจริงของปลอมเนี่ย
อ่า
ไปดูไปดู
ไม่เอา แล้วกลัว
นี่จิงโจ้
ต่อยกันไหม ต่อยกันไหม
เออต่อยกับแม่มึงอ่ะ
ต่อยกันไหม
นี่เค
เหมือนของปลอมอ่ะ
นี่มันนอนอาบแดดอยู่
หลับ
เออ
นี่ นี่ เห็นไหมล่ะ
มันเหมือนของปลอมอ่ะ
อืม นอนตากแดดอยู่นี่
วิมันใกล้มันใกล้
โจ้หลับ
นี่แม่
ต่อยกับแม่มึงมา
ต่อยกันไหม
จิงโจ้เขาชอบต่อย นี่อยู่ตรงนี้ อื
ไม่ไหว
ม
อ้าวไปดูอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ ลงแบบนี้คือ
อืม เอาดิพ่อลงไปที่ครับนี่ เอาสิเอาสิ
ตัวอย่างใหญ่เลย
นี่คือ
อันนี้
เปิดแล้วปิดด้วยแต่เขาเพิ่งงับเลย โอ้ไปหมดแล้วนี่นกอะ ใส่ไหม ไหนอะ
อะไรอ่ะ
มีแต่เสียง
โคอาล่ามา
มีแต่เสียงแล้วไปไหนเนี่ยพอด
แล้วหมากับพอด
โคอาล่ามา
อ๋อ
นอน
นอนอยู่
น่ารัก
ห้ามใช้แฟลช นี่ไง
น่ารักเขาจะแฝด
ทิมตูดดีไหมเนี่ย นอนตอนนี้กำลังนอน
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูกูนอน ไหนอะเออเขาบอกอย่ายุ่งกูกูนอน
ไม่มีเฉย
อย่ายุ่งกับฉันฉันนอนก็ว่า
มากเลย
ไป ต่อสถานที่ต่อไปเนาะ
อ๋อนี่นี่
ไปไหนต่อพอ
นกกระจอกเทศ
ดูแผนที่ที่ไปไหนต่อ
นกกระจอกเทศ
ไอ้ยาเอานี่นกจระเข้
นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่นกเอ็นนกอะไรไม่ใช่นกจระเข้เขาเรียกนกอะไร
ไม่ใช่ได้ไงตัวเอง
อันนี้นกอะไรไม่ใช่มันตัวเล็กกว่า
ก็ยังไม่โตอ่ะ
นี่มาดูนี่นู่นนกอีมู
อ๋อ
นี่
นกอีมู
นี่ นกอีมูเห็นเปล่า
แต่นกอีมูอยู่ตรงไหน
เออ เอาดูแผนที่ไปไหนต่อ
เอาไหน
เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ ไปไหนต่อ
อืมไปต่อ
จะไปดูหมูเด้งจุดหมายของเขา
หมูเด้งยังไม่ตื่น
อืมโอเค
หมูเด้ง